สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ ที่กำลังเบิงช่องจินตนา Channel ค่ะ จินตนาจะนำแนวทางค่ะ มื้อนี้วันที่ห้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะมื้อนี้เนาะค่ะ เป็นวันพุธค่ะ จะเสนอแนวทางลาวพัฒนาค่ะ คุณผู้ชมพัฒนารวมเซียนค่ะ มีทั้งหมดห้าท่านนำกัน แถมเลขธูปไปนำค่ะ คุณผู้ชมมื้อนี้เนาะค่ะ จินตนาจะนำความหมานความปังให้คุณผู้ชมได้เบิ่งได้ชมสำหรับผู้ที่เขามาเบิ่งมาชมในช่องจินตนา Channel ค่ะ เบิ่งแล้วให้หมานให้ปังสุคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมที่เขามาเบิ่งในช่องจินตนา Channel ค่ะอ่าแล้วก็ขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านทุกเซียนนะคะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องค่ะ แล้วก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมที่เขามาชมมาเบิ่งนะคะเนาะที่เขามาติดตามค่ะ ติดตามแล้วขอให้มันมันปังปังขอให้ร่ำๆรวยๆทุกคนค่ะ คุณผู้ชมให้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เขามาเบิ่งช่องจินตนา Channel ไปเบิ่งแนวทางหาเซียนนำกันค่ะ คุณผู้ชมห้าท่านด้วยกันลาวพัฒนาวันพุธที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ค่ะ ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะ คุณผู้ชมลาวพัฒนาวันนี้เพิ่นบ่ให้ตัวเด่นตัวรูดมากค่ะ เพิ่นให้จับคู่สามตัว ห้าสามแปด สี่เจ็ดศูนย์ค่ะสองตัวมีสามแปดเจ็ดศูนย์ไปกับบนล่างค่ะ คุณผู้ชม จับคู่ให้สี่ตัวมีทั้งหมดสองหางค่ะ สี่ห้าสามแปด สี่สี่เจ็ดศูนย์ค่ะ ของอาจารย์ยอดนะคะ ถ้าตัวเด่นตัวรูดเพิ่นบ่เคยหลุดค่ะ คุณผู้ชมแต่งวดนี้ไม่มีมาค่ะอ่าแล้วก็ของมาดามคำนวณค่ะ คุณผู้ชมงวดที่แล้วหลุดไปเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะงวดนี้เอาใหม่ค่ะ ตัวเด่นเพิ่นได้มาอยู่ค่ะ คุณผู้ชมสามงวดที่แล้วนะคะอ่าจินตนาจำได้แบบนี้นะคะ คุณผู้ชมบ่ต้องเบิ่งประวัติดอกเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหลายเซียนหลายท่านเวลาจะคุณผู้ชมจะรำคาญค่ะ เอาเป็นว่าปัจจุบันวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมขอให้หมานให้ปังไปกับแนวทางมาดามคำนวณค่ะ รูดเจ็ดกับเก้าค่ะคุณผู้ชมเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ดค่ะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง แล้วก็เก้าเก้าจับคู่ให้สามตัวสี่หางค่ะ เจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าสอง แล้วก็เจ็ดเจ็ดเก้าเพิ่นเน้นเจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ แล้วก็เจ็ดสอง เก้าสองตัวเบิ่นกันไว้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีสามตัวสี่หางเพิ่นเน้นให้เจ็ดเก้าศูนย์แล้วก็เจ็ดเก้าสองค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชม ค่ะหมอตีปากน้ำค่ะคุณผู้ชมของอาจารย์หมอตีไม่ใช่เลขคำนวณนะคะ คุณผู้ชมเป็นเลขนางสมาธิค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นขอเอาเนาะค่ะเนาะเพิ่นกะมีวิธีของเพิ่นนะคะ เท่าที่รู้มาประมาณนี้เนาะค่ะคุณผู้ชมแล้วแต่ความเชื่อล่ะค่ะผู้มักผู้ชอบเนาะค่ะผู้บ่ชอบกะผ่านเนาะค่ะเนาะบังคับกันไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ แนวทางที่ให้มาเพิ่นให้มาเป็นเพียงแนวทางรูดสามกับเจ็ดค่ะคุณผู้ชม จับคู่ให้สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า สาม แปดแล้วก็สาม เก้าค่ะเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้าค่ะคุณผู้ชม ตัวเด่นตัวรูดเพิ่นบ่ค่อยหลุดค่ะ แล้วเพิ่นจะเน้นค่ะ เน้นตัวเด่นตัวรูดค่ะคุณผู้ชม ระหว่างหนึ่งสองกับห้าสองวาสันค่ะคุณผู้ชมเนาะค่ะมักกับเบิงเอาค่ะคุณผู้ชมนำไปเป็นแนวทางเนาะแนวทาง ที่เป็นลาวพัฒนาวันนี้วันศุกร์เอ้ยวันพุธค่ะคุณผู้ชมขอโทษค่ะว่าผิด วันพุธค่ะจับคู่ให้สามตัวมีแถมมาให้ค่ะคุณผู้ชมสอง สาม เก้าแล้วก็เจ็ด สาม เก้าค่ะแคปหน้าจอนะคะขอบคุณค่ะอาจารย์หมอตีค่ะ ค่ะอาจารย์ต้อยรวมโชคค่ะคุณผู้ชมวันนี้ไปต่อค่ะหลุดแล้วไปต่อไม่ก็ได้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะมันเป็นธรรมดามีแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะเน้นสองตัวเดียวเน้นตัววิ่งค่ะคุณผู้ชมตัววิ่งเพิ่นบ่หลุดเนาะ เพิ่นกะให้เน้นตัวรูดเอาถ้าใครรูดก็คงได้ค่ะคุณผู้ชมบางที่เพิ่นขามไปสมมติว่าสองเก้าแต่สองแปดอยู่ไกลๆกันจังซี่เนาะค่ะบ่ได้จับจังซี่นะถ้าเฮารูดเฮาก็บ่ผิดเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเฮาจะบ่พลาดเนาะค่ะเนาะเอาค่ะแนวทางของอาจารย์ต้อยวันที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ อาจารย์ต้อยให้มาสองเก้าเก้าสอง สองศูนย์ศูนย์สอง สองห้าห้าสองมีแค่สามคู่ค่ะไปกับบนล่าง ค่ะคุณผู้ชมเพิ่นกลับมาให้พร้อมเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตัววินค่ะสอง สาม สี่ เก้า ศูนย์ ห้าค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะขอบคุณอาจารย์ต้อยรวมโชคค่ะที่ให้แนวทางวางทางช่องนะคะอาจารย์ตรงเตงค่ะอาจารย์ตรงเตงให้มามือนี้ค่ะคุณผู้ชม อาจารย์ตรงเตงให้ต่องวดเลยค่ะคุณผู้ชมลาวพัฒนาออกปุ๊บคำนวณปั๊บส่งมาให้ทันทีค่ะวันนี้ขอให้ปังนะคะไปกับอาจารย์ตรงเตงมือนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะแนวทางวันนี้ค่ะให้เด่นห้ากับศูนย์ค่ะตัววินค่ะเก้า ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สี่ค่ะแล้วก็จับคู่ให้ค่ะมีห้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้าสี่ แล้วก็ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์สี่ค่ะคุณผู้ชม ศูนย์ไปตรงกับเลขธูปค่ะคุณผู้ชม แต่อาจารย์ท่านไหนตรงกับเลขธูปบ้างมีสามศูนย์จินตนาเห็นมาเมื่อกี้สามศูนย์ สามจะมาอีกไหมเลขธูปได้สามศูนย์ค่ะคุณผู้ชม หลักสามจะมาบอค่ะเนาะเอาค่ะคุณผู้ชมจินตนาจะแถมเลขธูปลงค่ะคุณผู้ชม เลขธูปค่ะแต่ไม่ใช่เลขธูปอาจารย์ตรงเต่งเด้อค่ะคุณผู้ชมจินตนาจะเขียนลงให้คุณผู้ชมเบิ่งค่ะเลขธูปที่เพิ่นได้มาที่จินตนาจุดได้ค่ะ เลขธูปเนาะค่ะเนาะ เลขธูปจุดได้ ศูนย์ สาม ศูนย์จับใส่เอาเด้อค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือเลขธูปค่ะของวันนี้นะคะคุณผู้ชม ค่ะขอให้คุณทุกคุณผู้ชมทุกท่านจงมันๆปังๆร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะคุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งแนวทางทางช่องจินตนา Channel ค่ะคุณผู้ชมดูแล้วขอให้หมานดูให้ปังค่ะคลิปนี้ขอให้คุณผู้ชมปังๆสวัสดีค่ะ